Holy shit กูตีนะเว้ยมึงมาดิกูตีนะ มาดิ กูหัวร้อน อืมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเนี่ย มึงอย่าด้วย มึงอย่านะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะ LAMPTAN GAMER นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Lethal Company นั่นเองโดยที่วันนี้ผมจะมาใส่ vr โดยที่วันนี้นะฮะเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่หรือว่าจะมีชีวิตรอดไปได้สักกี่วัน ไปติดตามเราชมพร้อมกันเลยโอ้ อยู่บนยานกันเรียบร้อยแล้วดูดิ เช็คกี้ ดูฟิล ดูมือ
Welcome to your first day on the job.
โอ้มือซ้าย มือซ้ายบอกสถานะของร่างกาย
This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
ส่วนมือขวานี่ บอกของ ถือถือได้สี่ชิ้นเหมือนกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ ดาวแรกนะทุกคนนะ
Make yourself at home.
ภารกิจแรกก็คือ
To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
หนึ่งร้อยสามสิบ มีเวลา สามวันเหมือนกันนะครับ
We trust you will be a great asset to the company.
ซื้อของ ก่อนเลย มันปิดปุ๊บ ลุย ไป ออกยาน เฮ้ยเอาแล้ว ยานออกแล้วยานออกแล้ว ยานจอดแล้วยานจอดแล้ว ดูดิ เนี่ย โอ้ สมจริงจ้าอุ้ยโห มีผึ้งด้วย กดได้กระโดดวะเนี่ย เดี๋ยวรอของเรามาก่อนนะ กูหนาว ของนะครับ มีพลั่ว โอ้ เฮ้ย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 เอาวะ เฮ้ยเนี่ยไฟฉายอะ ไฟฉายเนี่ย อืม โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเอาไปกันเลยดีกว่า เข้าไปเลยลุย โลมีใครอยู่ไหม โอ้โห กดอะไรสแกนวะเนี่ย อ๋อสแกนกดสแกนโอ้เนี่ย โล แต่ว่าจะกดอะไรตักของวะ อ๋อกดนี่โอเคตักของ ซ้อมกัน ซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน ไปเจอตัวอะไร เฮ้ยประตูทางออก เฮ้ยเจอของ เก็บเลยโอ้ เบิ่มเลย มีว่ามีของป่ะ ขอจะชิ้นนึงได้ไหม มีแล้วเหรอ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเชื่อเข้ามาข้างในแล้วมันขนลุกว่ะ แบตจะหมดยังวะ แบตเหมือนใกล้จะหมดแล้วเนี่ย มีใครอยู่ไหม นี่นั่นอะไรวะ โอ้เหี้ยกูกลับก่อนดีกว่า เชี่ย ภารกิจวันแรกเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรทุกคน แต่ผมเจอของแค่ชิ้นเดียวเองอะ โหแล้วตอนนี้สามโมงครึ่งแล้วด้วย เอาวะ กำขี้ด้วยกำตด เท่าไหร่วะเนี่ย ตัวอะไรวางอ่ะ โอ้กี่บาทอะโอ้โหยี่สิบสองบาทโอเค ไม่เป็นไรวันนี้ได้มายี่สิบสองบาท ไอ้สัตว์เอ้ยขาดอีก <laughs> ขาดอีกหลายบาทอยู่ไม่เป็นไร ไปก่อน อย่าไปตั้งนานแม่งได้น็อตมาอันเดียวแม่งเอ้ย ไปตั้งนานได้น็อตมาอันเดียว แม่งเอ้ย ไปครับ Let's go วันนี้ต้องได้เยอะกว่ายี่สิบสองบาท ว้าว มาแล้วไป หวังว่าเข้าไปรอบนี้เราจะเจอของมากขึ้นนะ เชื่อตรงนี้ไปได้หลายทางเลยว่ะ ความเป็นไปได้เยอะว่ะเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะ ลึกเกิน ไม่มีเลยเฮ้ย เจอแล้วเจอ เจอหนึ่งเจอหนึ่ง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไอสัตว์กดใช้ของอีดอกโอ้โห เฮ้ย นี่มันห้องฟิวปะ ห้องฟิวต้องมีของเนี่ย มีฟิวส์ อยู่กี่บาทวะเนี่ย เฮ้ยมีน็อตยี่สิบเอ็ดบาทแล้วก็มีฟิวไม่รู้กี่บาท โอเคเป็นว่าเดี๋ยวเรารู้แล้วว่าฟิวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปเอา ไม่ได้เอาเด็กต้องบอกว่าต้องไปสำรวจฝั่งนู้นกันก่อน เฮ้ยเชื่อมีเสียงตัวอะไรออกมา มีเสียงตัวอะไรออกมา เดี๋ยวนะ เชี่ยแล้วเข้ามาลึกแล้วเนี่ย เฮ้ย กูเจอ ตอนนี้ของเต็มแล้วนะ ถือของเพิ่มไม่ได้แล้วนะ เชี่ยออกก่อนดีกว่า Holy shit มาเนี่ย กูตีนะเว้ยมึงมา กูตีนะ มาดิ กูหัวตอน อืมมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย มึงอย่าด้วย มึงอย่านะ มึงอย่ามานะ เออ หัว เออ